โอเควันนี้จะมาสอนวาด แบบตรากันใน อี พี สองนะคะ ซึ่งใน อี พี นั้นมันแบบ น่าเกลียดเกินไป ก็เราจะมาลงสอนลงสีก็เพิ่ม layer ด้วย เป็นไง อ่ะฮึเออฮิอ่ะฮิก็ค่อยมาหล่อแท้อ่ะ ฉันเป็นผู้ชายนะคะทุยฉันเป็นผู้หญิงนะคะไม่ใช่ผู้ชาย อย่าเข้าใจผิดกันเด้อ โอ้โหตัวสัตว์บัก โอเคเราตัดไปตอนที่เข้าเลยแล้วกัน อ๋ออ๋ออ๋อไม่อยากพูดมาเจ็บคอ อืมแล้วก็เข้ามาแล้วนะครับผม เออไม่มีอะไรก็ ไม่ทำไมกันตัดปล่อย ก็สิโอเคกดแล้ว โอเคทุกคนก็เราก็ก่อนอื่นนะครับผมเราก็ เราก็ต้องมาร่างของ ใช่ ก็คือเราจะร่างเราเราจะต้องร่างโครงร่างก่อนนะครับ ครั้งนี้นะครับเราจะว่าร่างโครงร่างแบบ ได้ไหม คนไม่ได้ไหม สำนันไม่ได้นะ โอเคฮะทุย เราก็ต้องทำมันดีๆหน่อย ประมาณนี้นะครับผมพอฟู่ เอามามามา นี่ดีกว่าเดิม แต่ก่อนที่เราจะดีกว่าเดิมนะครับ มันก็ต้อง มีการเลียมุมนิดนึง พอได้แล้ว พอได้อย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้อง มาเป็นอย่างนี้สักนิดหนึ่งอืมประมาณนี้นะครับ มาก่อนที่เราจะมาร่างโครงร่างตานะครับ เราก็ต้อง อะไรวะ เราก็ต้องร่างโครงร่างแบบตาส่วนบนก่อนนะครับผม ก็ถ้าใครร่างโครงร่างเดี๋ยวร่างโครงร่างเสร็จก่อนนะครับผม ฮาฟู ไปร่างโครงร่างแป๊บหนึ่ง ไม่แป๊บหรอกนานแหละ เราก็ต้องมาทำปลายตาก่อนนะครับ ปลายตาน้องซันก็จะคือน้องซันเป็นคนถนัดปลายตาแบบแหลมๆนะ ใครไม่อยากได้ก็ไม่อยากได้ไป ก็ทำตามสไตล์ของทุกคนเลยนะครับ ต่อไปนี้น้องซันจะพูดว่าครับแล้ว ช่างหัวแม่งเถอะใครจะคิดยังไงก็คิดเถอะ โอเคนะครับผมก็ อืม ขยับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วมา ขออนุญาตลงสีก่อน สีด้วย ทั้งสีมันเลย นี่ได้แล้วนะครับผมก็แต่ว่าแต่แต่แต่มีแต่ด้วยนะ ถ้าไม่มีแต่มันจะไม่มีแต่ <laughs> ไม่มีแต่ก็จะไม่มีแต่นั่นเอง แล้วเราก็ต้องมาปกปิดตรงนี้ด้วย ยังไม่เสร็จนะ เมื่อกี้ทุกคนตกใจใช่ไหมล่ะว่าเราจะคิดว่าสัตว์พูดเสร็จไม่มันยังไม่เสร็จ มันก็ต้องมาเล็งขอบตาตรงนี้ด้วยให้มันมีรูมีขนตานิดนึงน้องซันเป็นคนชอบแบบว่า เออ ชอบ ที่ชอบวาดตาผู้หญิงนะครับ ถนัดวาดตาผู้หญิงมากกว่าวาดตาผู้ชาย ตาผู้ชายก็จะเร็วๆคมๆนะก็วาดเป็นอยู่แหละแต่ว่า ก็ช่างมันเถอะ เรามาโฟกัสกับงานดีกว่าพอเราทำอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับผมเราก็ต้องเพิ่ม layer นะคะ แล้วก็กดกดบวกตรงนี้เลย พอกดบวกเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะมาตรงนี้ แต่พอเราทำอย่างนี้เสร็จแล้ว โทรศัพท์บักอะ <laughs> พอเราทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บพอเรากดลบนะครับผม มันก็มันก็จะไม่ลบลบลบโดน ลบโดน layer หนึ่งที่เราทำไว้นะครับนี่มันก็จะลบไม่ได้เลย มันก็จะดีตรงนี้นะครับเราเราแล้วแล้วเราก็ต้องมาขอดขอบตาอีกทุย เราจะกดสีซะหน่อย เราแค่จะมาวาดตา ต้องวาดตาให้มันเรียวแล้วก็คมชัดมากยิ่งขึ้นเพื่อให้คนดูมีสีสันเกี่ยวกับชีวิตและสีนั่นเอง ซึ่งวันนี้ซันจะมาแบบในแนวโหดๆ ไม่โหดหรอก พอเราวาดตาอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ก็วาดตาอย่างเงี้ยวาดตาช่างมันเถอะ ทุกคนจะว่าสวยหรือไม่สวยก็ช่างหัวไม่ไปเถอะ ขอโทษขอโทษโทษอืมสันพูด
กินดีแล้ว
โอเค เราก็จะทำปากอย่างนี้นะครับผมเมื่อกี้เมื่อกี้เป็นเสียง เสียงแม่จบ มาเราก็จะต้องทำปากอย่างนี้เอง น้องซันเป็นคนที่ถนัด คือน้องซันเนี่ยเป็นครั้งแรกที่น้องซันวาดปากอย่างนี้เพราะน้องซันไม่เคยวาดปาก คือน้องซันเป็นคนคิดไปเองนะคะ ซ้ำกับใครก็ ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ไม่สวยตอนนี้ไม่สวยมันจะเริ่มไม่สวยอะ ตอนนี้มันจะเริ่มไม่สวยตอนนี้เออ จะเริ่มไม่สวยก็ตอนนี้แหละ นั่นเอาไปงี้แหละเพราะว่าน้องซันไม่ค่อยถนัดวาดปากสักเท่าไหร่ พอเราวาดอย่างนี้แล้วเราเราก็ต้องมาเพิ่ม layer ที่ลงสีนะ เราก็จะไปกดที่เพิ่ม layer เหมือนเดิม แล้วตอนที่ขั้นตอนเราลงสีมันก็จะเป็นขั้นตอนน้องซันครั้งนี้น้องซันจะ ตาสีอะไรดี ตาสีอมเขียวเขียวมิ้นมิ้นเลยกัน น้องซันเป็นคนชอบเขียวมิ้นอยู่แล้ว ปกติเขียวมิ้นมันสวยนะทุกคน จริงๆเขียวมิ้นสวยมาก เราก็ต้องแบบ ก็ต้องแบบมันต้องเป็นวงวงกลมที่ที่ใหญ่พอสมควรนะครับ มันต้องใช้สมาธิอย่างมากเลยนะครับ ต้องใช้สมาธิในประมาณหนึ่ง คือ ปึ๊บอืมนั่นแหละทุกคน พอเราได้อย่างนี้เราก็ต้องมาเกลี่ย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 หน้าท้อง เรียกเกลี่ยเกลี่ยหน้าท้องก็ช่างมันเถอะ ใครจะพูดยังไงก็พูดเถอะ ฉันจะพูดว่าเกลี่ยเกลี่ยแล้วกัน ตอนไหนเราไม่สวยก็เกลี่ยเกลี่ยเอา นี่ปกเป็นสีขาวด้วยเพราะว่าน้องซันไม่ชอบสีขาวเท่าไหร่ สีขาวมันดูแบบไม่สวยเท่าไหร่ อันเนาะ เราก็ต้องเกลี่ยๆไปถึงแบบ ถึงส่วนภายในเนาะ มันคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงแล้วไม่รู้ความจำของสันจะเต็มก่อนหรือเปล่า ยังไม่เสร็จนะทุกคน แล้วจากนั้นพอเราทำอันนี้เสร็จแล้วนะทุกคน เราก็ต้องมาเป็นทำให้ขาวๆนิดหนึ่งนะ เพื่อเราจะให้มันแบบ นูนๆขึ้น อะไรอย่างนี้ เออ ค่อยสวยขึ้นมาหน่อย แล้วก็ต้องไปเกลี่ยหน้าท้องอีกรอบหนึ่ง ซึ่งการเกลี่ยหน้าท้องเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายมากเลย เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนิดหนึ่ง เป็นเรื่องที่ยากพอสมควรเลยเนาะ ขนาดฉันตอนนี้ยังทำไม่ค่อยดีเลย เอาไงคือทำไม่ค่อย perfect perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอไม่อะ perfect หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากนั้นเราก็ไล่เลี่ยไปทำตอนเสร็จเลยกัน พอเราเกลี่ยอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะทุกคน เราก็ต้องเพิ่มเติมด้วยสีขาวนั่นเอง เพื่อให้มันมีเงานิดนึง เหมือน เหมือน เหมือนเราลบอะไรอย่างงี้ เออ เวลาลบ เออ ก็ต้อง เอ้ย เดี๋ยวก่อน เป็นไรโทรศัพท์ ปึ๊บ อืม ประมาณนี้ เราก็ต้องปิด ปกปิดให้หมด อืม โป๊ะเชะ เป๊ะเวอร์ ประมาณนี้แล้วเราก็ต้อง เอ๊ะ ไม่เอาดีกว่า เอาเป็นว่าฉันขี้เกียจลงสีแล้ว เอ้ย เอาเป็นว่าฉันไม่อยากแบบ ให้ทุกคนไปทำเองกัน ก็ต้องกดไปที่ จะมีให้รายละเอียดตรงนี้ มันจะไม่ทำรอยเปื้อนกับเบลอ แนะนำให้เบลอนะคะ ทำรอยเปื้อนมันเป็นการผสมผสานสีนี่ เบลอนะ เอ่อ ไม่มีอะไร เบลอ พอเราเบลอเสร็จเราก็ต้องเบลอให้หมด เพราะว่ามันไม่ได้โดน layer อื่นนั่นเอง เพราะเราเป็นเล เพราะเราเป็น layer ใหม่แล้วนั่นเอง ฮึบ เบลอ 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 โทรศัพท์ เอ้ย โทรศัพท์ อ่า เห็นปฏิกิริยาการที่เบลอไหม ใช่ มันทำให้โทรศัพท์ค้าง โทรศัพท์คุณไม่ค้างหรอก ฉันว่านะ มันอาจจะเลอะเลอะหน่อยก็ ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับมัน ก็ การเบลอ ที่จริงอะการเบลอมัน มันไม่ควรเยอะขนาดนี้ มันควรที่จะนิดเดียว เออ ประมาณนี้ ควรที่จะนิดเดียวพอ ไม่ให้มันแบบ ไม่ให้มันเกินไปตรงไหน เออ นั่นแหละ แบบนี้แหละ เออ เออ ประมาณนั้น เพื่อให้มันไม่เกินออกไปนั่นเอง ก็ต้องเบลอให้ถูกจุดนั่นเอง อ่าเสร็จแล้ว โอ้ยยังไม่เสร็จนะจ๊ะ ยังไม่เสร็จมันต้องมีอีก ก่อนที่เราจะทำเบอร์เนี่ย เราก็ต้องมาทำแบบ อะไรลูกลี้ลุกลนหน่อย ก็ต้องลี้ลุกลนนิดนึง อ่า ทึบ ทำไมอันนี้มันเข้มแฮะ น้องซันว่ามันไม่เข้มนะมันอ่อนๆนะ เออประมาณนี้ เออประมาณนี้ นี่ทุกคนก็มันยังเหมือนมันยังไม่เสร็จมันยังขาดอะไรไปบางอย่าง เราต้องลงสีด้วยนะ ฮึบลงสีเอา What the f เยอะ ก็ประมาณนี้นะ ฉบับนี้ เออ แล้วจากนั้นเราก็ต้องเบลอนะ เบลอให้ถูกจุด อย่างที่น้องสันบอกต้องเบลอให้ถูกจุด ประมาณนี้ เออ มันอาจจะมองไม่เห็นกันหน่อย มันมองไม่เห็นอยู่แล้ว เออ แต่ถ้าทุกคนยังมองไม่ชัดอีก น้องซันให้แนะนำให้เป็นสีดำแบบนี้ สีดำ จากนั้นเราก็ต้องไอ้รอยใส่สีดำไปเลย แล้วก็ใส่รูปหัวใจไปเลย หัวใจ สีดำทมิฬ ฮ่าฮ่า คือถ้าใส่สีดำอย่างเงี้ยมันจะได้เห็นเออ เอาดิ เอาดิ จะได้เห็น นี่จากนั้นเราก็ต้องเบลอด้วย เบลอ งั้นอะไรประมาณนี้ มันเบลอเยอะเกินไป มันต้องเบลอรอบเดียว คือรอบเดียวแล้วเราก็ไปเลย เราก็ไปเออ เออ ประมาณนี้ เออ จริงๆเบลอรอบสองก็ได้แล้วนะ เพราะว่าเบลอรอบสองมันจะได้สวยกว่า ก็ประมาณนี้นะ เออ แล้วถ้าจะถามว่าตาน่ะมันเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยมาเอาแล้วกัน จากนั้น เราก็ต้องแบ่งอีกเป็น layer หนึ่ง เพิ่ม layer layer สี่ เลเยอร์สีเราก็จะมาทำตากันนะ ซึ่งตาเนี่ยเราก็ต้องแบบเป็นเลงเงานิดนึง ฮึบ ต้องเกลี่ยจากเทา เทาเข้มนะ เทาเข้มเออ แต่จะต้องกดไปที่อันนี้นะทุกคนตามนะ ดูตามนะ อะไรวะเนี่ย ดีนี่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 จะเลือกอันไหนก็ได้ ตรงนี้แนะนำไม่เลือก อันนี้หรืออันนี้ก็ได้ จะเลือกอันนี้ นี่อันนี้เลย แล้วจากนั้นคุณก็ต้องแบบ เกลี่ยเกลี่ยตรงนี้เออ เกลี่ยเกลี่ยให้ทั่ว นั่นเอง เข้มเกินไปก็ได้นะ ไม่มีใครว่าคุณ แล้วแต่คุณจะทำเอง อันนี้เข้มเกิน มันก็เข้มเกิน บางทีเข้มเกินก็ไม่ดีนะ ก็จะเริ่มขาวๆนิดนึง ขาว มันเข้มเกินไปว่ะ น่าจะเอาอันนี้ตั้งแต่แรกอะ นี่ประมาณนี้ จากนั้นเราก็ต้องขาว ขาวนิดนึง ฮึบ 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 อุ้ย ถุย นี่ประมาณนี้ ส่วนเราก็ต้องใกล้ๆขาวนิดนึง ก็คือก็ต้องใกล้ๆขาวด้วย เออ ประมาณนี้ จากนั้นก็ต้องทำเบอร์ ซึ่งทำเบอร์จะทำเบอร์แค่ไหนก็ได้ ฮึบ ส่วนแนวให้มันทำเบอร์เยอะๆนี่ ก็เลยเป็นอย่างนี้เลย ก็มันไม่เคยสวยหรอก แค่จะว่าสวยไม่สวยก็ไม่ไม่เป็นไรหรอก จากนั้นเราก็ต้องมาทำจมูกนะ เอายังไงก็ได้ แต่ว่าฉันเป็นคนที่ชอบสลัวสลัวนะ นี่ เลยต้องทำสลัวสลัวนิดนึง สลัวสลัวสลัว จากนั้นเราก็ต้องเริ่มขาว อันนี้ขาวมากไม่ได้ ขาวมากไม่ดีนั่นเอง นี่ประมาณนี้ ทำเบอร์อีกรอบ นี่ทำเบอร์ทำเบอร์ทำเบอร์ ประมาณนี้นะ มันไม่เห็นอะไร ไม่เห็นไม่ต้องเห็นนะ ส่วน แนะนำให้เป็นสีชมพูนั่นเอง นะแหละนิดนึง ไม่ ตอนนี้โทรศัพท์ฉันบั๊กโอ้โหโทรศัพท์บั๊กแล้วมันเป็นมันก็สวยเหมือนกันแล้วเนี่ย นะคะสวยปาก แล้วเราลบปากไปเลยแล้วกัน ไม่ต้องมีปากชมพูหรอกไม่ไม่ต้องมีตองไปตาไม่ต้องมีปากชมพูก็สวยได้ ใช่ไหมเนาะ ฉันปวดถูกใช่ไหม น่าใช่นะ ทำผิดอีก อืมหาไอ้หาเอ้ย อืม อืม สีนี่หน่อย ก็เสร็จแล้วนะมันมีอีกรูปหนึ่งเดี๋ยวซันให้ดูใครชอบคลิปนี้อย่าฝากไลค์กดแชร์กด subscribe แต่ก่อนที่จะไปอย่าเพิ่งปิดคลิปนี้ไปไหนเพราะว่าน้องซันอยากให้ดูอะไรด้วย คือน้องซันลบคือน้องซัน ไปทำไปทำไปทำมาตั้งนานแล้วนะ ไปทำมาเมื่อวานนี้เองตั้งนานตรงไหนวะ อันนี้ทุกคนภูมิใจนำเสนอเลยทุกคนอันนี้น้องซันไปทำตอนที่ อยู่บ้านอีกหลังหนึ่งนะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ถึงน้องซันทำเองนะคะไม่ได้จ้างใครมาอะไรอย่างเงี้ย เพราะไม่มีตังค์ <laughs> ใช่ก็เป็นอย่างนี้น้องซันทำแบบ หลายชั่วโมงเหมือนกันนะก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเออ แต่จริงมันก็ยากมากกันนะ อืมก็ใช้ช่องนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ กดด้วยทำไมกดตาย